Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับเอ่อบัญจาอาจารย์หุยคำเบเอ่อเล seventeen nineteen เอ่อ eighteen nineteen เอ่อ twenty เล twenty one เอ่อเลจูนีเอ่อเลสิบ twenty one เอ่อ I join to Java to Lord and Flexible เอ่อ essentiality and you เอ่อ red activity they change to and live to daylight to the I join to หุยคำเบ Uh, turn all about uh, away to N L to L to H L actions uh, N U to Lexible uh, Johnny to H uh, we cover our C S A to uh, Let me presenter สวัสดีครับเอ่อบัญชาอาจารย์มาทีและปันสกุลเอ่อพิเศษกับเอ่อ thirty-eight อันเอ่อ to R about to channel YouTuber ทีละปันสกุลเอ่อ late seventeen late thirteen late เอ่อ twenty late twenty one late to G D O to late twenty four uno como to company there to เอ่อ the uh, the man like to uh that's to Malay uh Malay and Liu Day to เอ่อพระอธิการกมลกมโล to sixty sixty and to เอ่อ thirty three and uh, to uh, occasion to let to ปั๊มเอ่อลาเบ to บุญยืน temple เอ่อ des หัว des หัวเวียง to เมืองดิสเอ่อลำปางเอ่อลำปาง province to Lai to Cambodia เอ่อเดบุญยืน temple to หัวเวียง to sub district เมืองดิส to ลำปาง province uh, farm and activity to die affection uh, farm manager required to uh, information rather farm and activity uh, I now aware And now I will second uh, still going to for the more uh, according to the open the high according to the all polarity according to uh the the same into uh the how into each other. He the the school still going to stand uh the same desire to ประกมาไอจามาที่ระบาดสกุลวัดสวัสดีครับ
กราบอาราธนาครับ
ไม้มันหลู่ เมื่อไม้มันหลู่ก่อน ตกเสียง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศล ธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขเมธรรมากุศลายสมิง สมเยกา มาวจนังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสหคตัง ญาณสัมปยุตตังรูปารัมมณังวาสัทธารัมมณังวาคันธารัมมณัง วารสารัมมณังวาโพธพารัมมณังวาธัมมารัมมณังวายังยังวาปนาราปตัสมิงสมัยเยภาโสโหติอวิเกโป โหติ เยวาปนัตสมิงสมัยเยอัญเยปิอาทิปติจะสมุปปันนาอรู ปิโน มาอิเมธัมมากุศลาปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทตถาคตโม รูปขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวา ตาวาโอลาลิตังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังตุเลวาสันติเก วาตเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิปิตวา ยัง จติรูปขันโทสังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตาจะปัญญาติโย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติ วตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตปุปธัมโม ปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนา โออนุรักขณาภาโพปุถุสโนโคตระภูขโยปะระโต โตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภะเล อรหาอรหัตตายปฏิปันโนปุคโลอุปลาปฏิสาสิกาตปรมาเถนาติอามันตายโยสาสิกาโถปรมัตโถตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสา สิกขาถปรมาเถนาตินะเหวังวัตตาเพอาชานาหินิกหังขันจิปุคโลอุปลาปฏิสาสิกาถปรมาเถนะเตนะวัตเลวัตตาเพโยสาสิกาโถปรมัตโถตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสาสิกาถปรมาเถนาติวิชาเยเกจิกุสลธรรมาสัพเพเตกุสลมูลาเยวาปนกุสลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
เดี๋ยวขอรอพร้อมกันครับ รอพร้อมกัน เรียงแล้ว ขออนุญาตรอพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวรอพร้อมกันครับ แป๊บนึงนะครับ
พร้อมแล้ว
โอเคครับ
เชิญทอดผ้าบังสุกุลครับ เสร็จเรียบร้อยกลับไปนั่งที่เดิมได้เลย ต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่สองอีกสี่ท่าน เรียนเชิญคุณกมลวรรณปราโมกชน คุณมนทาทิพย์พงษ์พฤกษา คุณวันเพ็ญตุ้ยสืบ และคุณสุขบุญเรืองสี่ท่านเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวรอพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ รอพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวรอพร้อมกันนะครับ โอ้คน โอเคครับ เดี๋ยวรอพร้อมกันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ พร้อมได้เลยครับ
กลับที่เดิมได้เลยครับ นิมนต์พระสงฆ์พิจารณาบังสุกุลครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวุปัสสโมสุโข
ถวายกันสวดพระสงฆ์สี่รูป ถวายรูปที่หนึ่งก็ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อท่านพระครูวรเวทอินทพิทักษ์ เจ้าคณะตำบลพระบาทเขตสาม สมภารเจ้าวัดศรีเกิด ถวายการสวดพระสงฆ์รูปที่สองก็ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อท่านพระครูวาทีรัตโนภาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดบุญยวาสวิหาร พระอารามหลวง ถวายพระสงฆ์รูปที่สาม หลวงพ่อท่านพระมหาอมรอมโร รักษาการเจ้าคณะตำบลหัวเวียง เจ้าคณะ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปาง วัดบุญยวาสวิหาร พระอารามหลวง และถวายพระสงฆ์รูปที่สี่ พระขจรศักดิ์เตชะทโร สี่รูปนิมนต์ครับ ใส่ซ่อนไปเลยนะซ่อนไป เก็บทีเดียวเลย ต่อไปเจ้าภาพคณะที่สอง คณะศรัทธา มีพระสงฆ์องค์เณรเจ้า วัดบุญยืนพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดบุญยืน ดังมีรายนามต่อไปนี้ ถวายกันปูจาพระพุทธ เรียนเจิญ คุณธนงศักดิ์ อินประสิทธิ์ ถวายกันเทศ คุณวุฒิชัยนวลนุช และก็ขออ่านต่อเพื่ออยู่ไกลตั้งลุ่มนอก ถวายกันสวดพระสงฆ์สี่รูป ถวายรูปที่หนึ่งท่านอาจารย์เกษมมหาวัน ถวายรูปที่สองร้อยตำรวจโทบรรเจิดสุยฉีด สุยสืบ ถวายรูปที่สาม คุณกาญจนาทองคำจันทร์ ถวายรูปที่สี่คุณวิไลอินประสิทธิ์ครับ ครับหลังจากประเคนเรียบร้อยก็กลับนั่งที่เก่าได้เน้อ ต่อไปเจ้าภาพคณะที่สาม ซึ่งมีคณะสงฆ์ คณะศรัทธาญาติโยมจากวัดลำเปิง จังหวัดเชียงใหม่
สุดสุดท้ายเลยสุดท้ายเลยไม่ไม่ไม่เอาเลย มันควรจะเก็บเนี่ยจะได้แล้วใจไปเลยสุดท้าย คืนมาละโอเคเออ เอาละ
ต่อไปจะเป็นการถวายกัณฑ์เทศน์และกัณฑ์สวดในนามของคณะสงฆ์วัดลำเปิงซึ่งนำโดยท่านพระสมุห์อำนวยศิลป์ พร้อมด้วยคณะ ขอถวายกัณฑ์ปูจาพระพุทธ นิมนต์ท่านพระสมุห์อำนวยศิลป์ศีลสังวโร พร้อมด้วยกับถวายในชุดที่หนึ่งที่สอง ชุดที่หนึ่งพระ สมุห์อำนวยศิลป์ ศีลสังวโร เป็นการเทศนะการเทศ ชุดที่หนึ่งก่อนเนอร์ของท่านพระอาจารย์ และจะมีการเทศชุดที่สองโดยตัวแทนโยคี สัพพัฒ สัพพัฒนนท์ โยคีสัพพัฒนนท์แค แคเวรันนะครับ ถ้าอ่านผิดขอสุมาตัวเนอร์
คน บ้านใกล้เคียงกันครับ แล้วคนผมเคยเรียนบาลีที่วัดสวนดอก
อาเทศ กะถวายการเทศก่อน
ไปสองเรียนสองครับ
การเทศมันจัดเป็นสองกันในนามลำเปิง
แล้วผม
กันแรกกันเทศกันแรกในนามคณะสงฆ์ กันเทศกันที่สองในนามของ ญาติโยม
อยู่ที่ปฏิบัติวัดครับ
เอาละขออนุโมทนากับหลวงพ่อ ท่านพระสมุห์อำนวยศิลป์ศีลสังวโร ต่อไปจะเป็นการถวายกันสวด
สี่ปีแล้วครับ สี่
ถวายรูปที่หนึ่ง พระวิโรจน์ชิตะชินโน
ก่อนผมเคยเรียน วัดสวนดอกครับ มหาอย่างมหาสมนนท์ครับ
ถวายกันสวดรูปที่สอง
ไปไหนครับ
พระ คีราภัทรปสาโท ถวายกันสวดรูปที่สามพระจิรวัฒน์จิรธรรมโม
ปีสามเจ็ดสามแปดสามเก้าถึงสี่
และถวายกันสวดรูปที่สี่พระสนธยาปัญญาธโรสี่รูปนิมนต์ครับ
สี่ ครับ หกสิบ
อ๋อ ยะถา วาริวะหาปุรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะตุมาเต ภะวัต ตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสี สะนิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะโข ทักขิณาทินนาสังฆัมมิสุปฏิ ทีฆรัตตังหิตายาสถานะโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายัง สิโตเปตานะปุชาจกตาอุราลาภลัญจะภิกขุนมนุป นังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติภวตุ สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวัน ตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทีภ วันตุเต
สาธุ ต่อไปไหวสาลาพระเจ้าเนอ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ บัดนี้พิธีทางศาสนาได้เสร็จ